ทุนสวัสดิการเพื่อส่งเสริมการศึกษาของสมาชิกกรณีสมาชิกสำเร็จการศึกษา โดยมีรายละเอียดและเงื่อนไขดังนี้ ต้องเป็นสมาชิกของสหกรณ์มาไม่น้อยกว่า 1 ปี และสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับงานที่ปฏิบัติในปัจจุบัน และเป็นหลักสูตรที่ได้รับการอนุมัติในปริญญาบัตรเท่านั้น โดยสหกรณ์จะแบ่งจ่ายตามระดับการศึกษา ระดับปริญญาตรีได้รับเงินจำนวน 2,000 บาท ระดับปริญญาโทได้รับเงินจำนวน 3,000 บาท ระดับปริญญาเอกได้รับเงินจำนวน 4,000 บาท โดยจะขอรับทุนได้เพียงจำนวน1ครั้งต่อ1ระดับปริญญาเท่านั้น และจะต้องทำการยื่นเอกสารภายใน 1 ปีหรือนับจากวันที่ได้รับอนุมัติปริญญาบัตร โดยตัดจากเงินสวัสดิการสงเคราะห์แก่สมาชิก เอกสารประกอบในการยื่นขอรับทุนสวัสดิการเพื่อส่งเสริมการศึกษาของสมาชิกกรณีสมาชิกสำเร็จการศึกษา 1. สำเนาบัตรข้าราชการหรือสำเนาบัตรประชาชนของสมาชิก 2. สำเนาปริญญาบัตรหรือหนังสือรับรองการสำเร็จการศึกษา 3. สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคารกรุงไทย สมาชิกสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มทุนสวัสดิการเพื่อส่งเสริมการศึกษาของสมาชิกกรณีสมาชิกสำเร็จการศึกษา โดยสแกนได้ที่ QR Code ด้านล่างนี้ สมาชิกสามารถติดตามข่าวสารต่างๆของทางสหกรณ์ได้ผ่านช่องทางด้านล่าง